อืม
เจ้าเหย
โอ้รู้ลูกแค่ไม่ได้แค่ไม่ได้เฮยก็ไม่ก็ซีเจอซีอาเซ็งเซ็ง อะไรไม่กิน อย่าตามใจปากนะ อะไรแบบ
ไม่บางคนเขาก็กินน้อยแต่ว่ามันอ้วน
แต่บางคนกินน้อยอ้วนเนี่ย
อืมเป็นที่คน
เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ออกกำลังกายเขาไม่ได้นั่นนะ
กินนิดเดียวก็อ้วนไม่ใช่ว่ากินเยอะ
ชื่อตรามปรับนะของนั่น เนี่ย
อืม
โอเคแล้วเนี่ยโอเคแล้ว
เวีย ถ้า
เบาเลยแล้วเนี่ย
ถ้าหิวนี่อ้วนอ้วนก็ อืมมันตายอ่ะ ดิบ
อาจารย์เอ้ยอาจารย์ใหญ่อาจารย์สมานเอ้ย
อ้วน
วันนี้มานวดให้พ่อ หายปวดหายไข้ เจ็บปวดอะไรขอให้หาย เทวดาที่อยู่เหนือผมเด้อดูแลด้วย ลูกหลานอยู่ไกลมามานวดให้ ตอบแทนบุญคุณ ไม่มีอะไรเนาะลูกหลานก็
ลาบอกจับจองตามชื่อได้
อาศัยกันนะ ถือให้
ถ้าชื่อก็
นะ
ถ้าชื่อได้จับจ้ะ
ถือบางถือชื่อให้
ชื่อก็มันลืออะโอย
อ๋อที่แสดง ทนมือ ทนเอาอ่ะก็จะหายเจ็บทนเจ็บอ่ะคือหาย
เจ็บ
เจ็บยังไงก็เจ็บพังผืดเจ็บที่สุด ยังไงก็หาย แต่ทนเจ็บไว้ก่อน
เจ็บพอเรานวดเสร็จแล้วมันก็เออมันก็คลายมันก็ดีขึ้น
มันเคลียร์ออก มันมีตลอดแต่นอนเธอก็ใจมาทางให้ก่อน ข้างนี้ สก่อนเลยมือที่ไม่เป็นไร ว่าเส้นคนเรามันไม่ขาดง่าย
ไผสิไปนวดเส้นขาดมันก็โอ้ย
อันนี้เป็นเคลียร์พังผืดเลย
มันบ่มีดอก ขนาดตัดมันยังบ่ขาด
เนี่ย ดีสักหน่อยก็จะหายแล้ว คือนอนคว่ำได้นอนหงายได้
ลอง หมู่หมู่บ้านใหญ่ไหมเนี่ย
สองหมู่บ้านจ้ะ
สองหมู่บ้าน
สองหมู่บ้าน
อ๋อ
แต่เปิด
หมู่บ้านใหญ่มากเลยแหละเขาแยกเป็นสองหมู่บ้านแล้ว
ใหญ่
เออ
วัดเปิดเยอะทำวัดเปิด
อืม
สองหมู่บ้านคือทมหมู่บ้านทม นี่ ชื่อสมาชื่อกอมันไปหอ นี่นี่นี่ ตัวนี้นี่นี่ จะเก่ง
อืม
ชื่อที่เก่ง